กราบสวัสดีชาวคนรักต้นไม้ครับผมและวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับผม สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้และทั้งมือเก่าและมือใหม่ครับผมวันนี้ผมจะมาปลูกต้นไม้เจ้า เจ้าอะไรนะครับผมนี่ครับ มันชื่อว่าบันไดเศรษฐีครับผมตามร้านต้นไม้ก็ ถ้าเป็นกอสีเขียวก็กอละ ประมาณ ประมาณกอละสิบยี่สิบบาทมีประมาณสี่ห้ากรัมครับผมอันนี้เป็น เป็นบันไดเศรษฐีด่างนะครับผมนี่ครับ อ่าอีกชื่อเขาเรียกว่าตีนตะขาบหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ตามร้านต้นไม้ก็จะมาหายากหน่อยครับผมเห็นขายตาม ไอ จี ก็ ประมาณกิ่งมีมันมีประมาณกิ่งเดียวนะครับเนี่ยครับกิ่งนี่วิ่งมาเนี่ยครับแต่งกระถางสวยหน่อยก็ขายประมาณกระถางละร้อยครับผม อันนี้ผมได้มากระถางละ สามร้อยกว่าบาทครับ นี่ครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับบันไดเศรษฐี หรือตีนตะขาบก็ได้นะครับนี่ครับ บันไดเศรษฐีด่างครับผม ให้ดูชัดนะครับนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ถ้าเป็นตีนตะขาบทั่วไปมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ถ้าเป็นตีนตะขาบด่างนี่ครับ มันก็จะมาเนี่ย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  มันก็จะจางด่างแบบนี้ใช่ครับ อ่ามันก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับแต่เป็นแต่ถ้าร้านตามร้านต้นไม้ทั่วไปก็ จะหายากหน่อยนะครับผม คลิปนี้ผมอ่าเพิ่งได้มาจากที่สวนครับ เจ้าตีนตะขาบด่าง เราจะปลูกลงกระถางใหญ่เลยครับ นี่ครับผม ผมก็จะใช้กาพร้าวสับรองก้นเช่นเคยครับ ผมก็ใช้ดินโป่งนะครับ นี่ครับ เป็นไม้ที่ชนิดนึงก็ถ้ากอใหญ่หน่อยก็กอประมาณ สี่ห้าร้อยครับ มีราคาอยู่ครับถ้าพอไว้ ไม้ด่างอะไรก็มีราคาหมดครับช่วงนี้ นี่ครับ เราก็จะใส่ดินให้เต็มเลย ตีนตะขาบด่างหรือบันไดเศรษฐีด่างครับ เป็นไม้ ที่ หาซื้อตามร้านทั่วไปได้ครับตามร้านต้นไม้ทั่วไปก็จะมีนะครับตีนตะขาบ ส่วนมากจะเป็นตีนตะขาบเขียวอย่างที่ว่าแหละครับ แล้วตีนตะขาบด่างก็จะหายากหน่อยครับ นี่ครับ ถ้าเราจัดทรงมันในสวยกรก็สวยมันจะสวยครับถ้าจัดทรงมันสวยเป็นต้นไม้ที่ มันคล้ายๆมันแบบ มันตะขาบอะครับ ทรงเหมือนตะขาบชื่อก็บอกอยู่ครับ นี่ครับผม โอ้มีใบข้างในนี่ขาวมากครับ นี่ครับผม นี่ครับ ดูครับดูทรงฟอร์มมันก็ประมาณนี้ครับตีนตะขาบด่างถ้าใส่ ทรงถ้วยแบบนี้มันก็จะสวยหน่อยครับ เจ้าตีนตะขาบด่างครับ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับอยู่อยู่ง่ายครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาอัปเดตกันครับปลูกเจ้าตีนตะขาบด่างเป็นไม้ที่ว่าสวยก็สวยมันสวยแปลกๆครับดูทรงมัน นี่ครับใบมันใบมันเหมือนตะขาบเลย คลิปนี้ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตอนนี้ยอดซับอยู่ที่สามร้อยกว่าแล้วครับผมสามร้อยสามสิบเอ็ดครับวันนี้ คลิปนี้ก็ปลูกไม้ด่างอีกเช่นเคยครับนั่นคือเจ้าบันไดเศรษฐีด่างนั่นเองครับผมปลูกง่ายครับต้นนี้ ขนาดอยู่ดินแข็งมันยังอยู่ได้ครับแบบดินไม่ได้ ดินผสมไม้กล้ามปูก็ปลูกได้ครับตามร้าน ตามร้านต้นไม้ครับ ถุงละยี่สิบ แต่ก็จะหาตามร้านต้นไม้ยากหน่อยครับถ้ามันก็ระดับร้อยเป็นไม้ เป็นไม้ราคาระดับระดับระดับร้อยครับผมคลิปนี้ก็กล่าวไปก่อนครับสวัสดีครับ